โรคลมพิษนะคะเป็นโรคที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ นอกจากทำให้เกิดอาการคันทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เป็นผลต่อสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะทำให้มีอาการที่เป็นการรุนแรง อาจจะทำให้มีอาการบวมที่ตาปากแล้วก็ทางเดินหายใจได้นะคะ ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะรุนแรง แล้วก็มีผลทำให้เกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ โรคลมพิษนะคะเป็นโรคที่ทำให้เราเกิดผื่นนูนแดงนะคะ ตามร่างกายขอบชัดนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแค่ปื้นแดงๆเฉยๆนะคะ ซึ่งทำให้เกิดอาการแสบร้อนตึงหรือคันได้ค่ะ ในโรคลมพิษนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถหายไปได้เองนะคะใน 24 ชั่วโมงโดยไม่ทิ้งรอย ในบางรายก็อาจจะเป็นเฉพาะที่หรือบางคนอาจจะเป็นทั้งตัวได้ อาการที่อาจจะทำให้รบกวนเราก็คือว่าเนื่องจากว่ามันมีอาการบวมที่ตาหรือปากด้วยนะคะ ในคนไข้บางรายทำให้รู้สึกว่ามันมีปัญหาในการมองเห็นได้นะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยนะคะที่ทำให้เกิดอาการมากๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ก็จะทำให้รบกวนเราทำให้เรานอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ อาการสำคัญที่ทำให้ต้องมาพบแพทย์โดยรีบด่วนนะคะ ก็คืออาการบวมของปากและตานะคะ หรือว่าทางเดินหายใจที่ทำให้เราอึดอัดหายใจลำบากนะคะ อาการเหล่านี้เป็นอาการที่อันตรายนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการแพ้รุนแรงจนกระทั่งหายใจไม่ออก หรือว่ามีความดันต่ำได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ค่ะ โรคลมพิษไม่ได้เกิดจากลมนะคะค่ะ เพียงแต่ว่าอาการแสดงของลมพิษเนี่ยจะมาเป็นพักๆนะคะ ซึ่งทำให้เกิดผื่นนูนแดงแสบร้อน แล้วจริงๆเนี่ยบางคนก็สามารถหายไปได้เองใน 24 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนจึงเรียกผื่นดังกล่าวเนี่ยว่าเป็นโรคลมแล้วก็เป็นพิษค่ะ โรคลมพิษเฉียบพลันกับโรคลมพิษเรื้อรังนะคะ แยกกันโดยระยะเวลาค่ะ โรคลมพิษเรื้อรังเนี่ยมักจะมีอาการติดต่อกันนานมากกว่า 6 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าโรคลมพิษเฉียบพลันเนี่ยมักจะมีสาเหตุ ซึ่งเมื่อเรากำจัดสาเหตุออกไปเนี่ยโรคก็จะหายไป สาเหตุที่เราต้องหานะคะ อันดับหนึ่งคืออาหาร เช่นอาหารทะเล ถั่วไข่นมของหมักดอง แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ก็ดูซิว่าเรามีปัจจัยกระตุ้นจากอาหารที่เราเพิ่งรับประทานเข้าไปหรือเปล่านะคะใน 24 ชั่วโมง 2 ก็คือว่าประวัติเรื่องยาที่เป็นสาเหตุของโรคลมพิษเฉียบพลันได้นะคะ เช่นยาปฏิชีวนะ ยาแก้ปวด 3 นะคะ ก็คือการติดเชื้อ โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานะคะ มีการติดเชื้อโควิดกัน โรคลมพิษเองเนี่ยก็อาจจะเป็นอาการแสดงหนึ่งของโรคโควิดได้นะคะ นอกจากนี้นี่ก็อาจจะเป็นอาการที่ตามหลังการอักเสบติดเชื้อจากไวรัสหรือแบคทีเรียได้โดยเฉพาะในเด็กสำหรับโรคลมพิษเรื้อรังเนี่ยที่เป็นมากกว่า 6 สัปดาห์จะต้องแนะนำให้พบแพทย์นะคะ เพราะอาจจำเป็นจะต้องซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ตรวจเลือดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อหาสาเหตุของโรคลมพิษเรื้อรังค่ะ ผู้ที่เป็นลมพิษไม่ต้องตกใจนะคะ สิ่งแรกก็คือหลีกเลี่ยงอาการเกาค่ะ เพราะว่าการเกาได้ทำให้ผื่นเนี่ยลุกลามออกได้นะคะ 2นี่ก็คือว่าต้องหายาต้านฮิสตามีนหรือยาแก้แพ้นะคะ มารับประทานเพื่อลดอาการคัน 3นะคะก็ควรต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น เพราะว่าสิ่งกระตุ้นเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดลมพิษไม่หยุด เราก็ต้องหาสาเหตุนะคะโดยเฉพาะลมพิษเฉียบพลันนะคะ ได้แก่อาหารยา แล้วก็ดูซิว่าเรามีการติดเชื้อที่ผ่านมาหรือเปล่าค่ะ จริงค่ะ ในช่วงการติดเชื้อโควิดที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยมีรายงานว่าโรคลมพิษเนี่ยเป็นอาการแสดงหนึ่งนะคะของการรับเชื้อโควิด นอกจากนี้เนี่ยอาการแสดงอื่นๆ เช่นอาจจะมีเรื่องผื่นนูนแดงเล็กๆตามตัวนะคะ หรือว่ามีตุ่มน้ำพองได้ด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยหากเรามีอาการไข้ไอจาม หายใจลำบากนะคะ ร่วมกับอาการลมพิษ เราควรได้รับการตรวจโรคโควิดด้วยค่ะโรคลมพิษนะคะเป็นโรคที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ นอกจากทำให้เกิดอาการคันทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เป็นผลต่อสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะทำให้มีอาการที่เป็นการรุนแรง อาจจะทำให้มีอาการบวมที่ตาปากแล้วก็ทางเดินหายใจได้นะคะ ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะรุนแรง แล้วก็มีผลทำให้เกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องพบแพทย์เพื่อรับประทานยานะคะลดอาการ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นเพื่อไม่ให้เกิดโรคต่อไป อย่างไรก็ดีนะคะโรคลมพิษเนี่ยก็จัดเป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนึ่ง การดูแลสุขภาพง่ายๆนะคะ เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะช่วยบรรเทาอาการลมพิษได้ค่ะ ฟังหมอจุฬาทุกปัญหามีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง รายการฟังความข้างหมอกันด้วยนะคะ